ว้ายอย่าทำลูกฉันนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
กูก็ตายจะ
ฉันเห็นเกือบฉันแล้วเกือบฉันไม่ได้เสีย ฉันเม้นมันเป็นม่องเฉยๆ
โอ้น้องหัวมวนกันย่ำแรงๆครับพี่น้องครับ
สรุปแล้วเกือบบ่เสียครับพี่น้อง
มันอยู่อั่น
บ่จักหม่องไว้ซื่อ
มันอยู่ใต้บ่อรถเลย มันอยู่ใต้บ่อหมองเลื่อนๆแหมอะไรว่าเกือบเสียคือถอดแจ้ของหน้าผุดถอดของหน้าผุด
ๆได้มาจะคลิปเลยนะมาถ่ายมาจะคลิปเลย
ได้สามคลิป
บ่อันไปตากแดดไปนี่
ตากแดดมาวังหันนี่ได้สองคลิป
เอามันก็ให้แกหมองติบ่แม่นเราสิได้ลำก่อน
เดี๋ยวเชื่อนะเมื่อคืนคนคนเต็ม
เยอะ
ผมคิดว่าเข้าไปเล่นได้ยังไงในนั้นน่ะ
ไม่รู้
ไกลในป่าเลยนะมันป่าจริงๆนะผมคิดเลยว่าเขาก็ผ่านอย่างนี้โปรเกตเวย์เขาก็ไม่เอาลง ไม่ไม่เคยใครเอาลงเลยท่านเข้าไปเล่นในนั้นได้
โอ้โฮ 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 โอ้โฮ
ป๊าป๊าอย่ามาทำหลานสิปะเปิ้ลนะชอบสกปรกเหมือนหมามีเลย
โอ้ เอาดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพนักงานสวัสดีค่ะ
เอ้าถ่ายคลิปบ่ได้กินข้าวกันร้อยถ่ายเราดีดีว่ะเบิ่งแหน่พี่น้อง นั่งอั่นถ่ายคลิปแหม
หนูหิวข้าวนี่
หากินง่าย
บอก
เป็นตากินของเราเด้
หนูกินน้ำนี่หมาใครลูก
ทำไมเรียก
มานี่มานี่
ทำไมเรียกพี่ปอมแปมอย่างนั้นล่ะ
โอ้ยไม่ทำไมเรียกพี่ป๊อปแปมว่าหมาเหรอลูก
ชื่ออะไรเขาบอกพี่บอมแปมหน่อย
ชื่อข้าว อะไรนะ
ใบข้าว
ไปอะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อยังวะดวงข้าวใบเนี่ยข้าวใบข้าว
ไม่ไม่ข้าวอะไรนะ
ข้าวหอม
ข้าวหอมมะลิ
โอแมน
น้องข้าวหอมมะลิ
น้องข้าวหอมใช่หรือเปล่า
กินข้าวนี่แหละข้าวอะไรไม่รู้
ข้าวสาร
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตลาดเปิดระเบิด
ประสาทเด็กละมึง
OFFiCIAL ครับ
คุณนะว่ากันนั่งตับอัธยาศัยครับ
ครับประเดี๋ยวผมเห็นเพลงเขาดีกินเขาวผมเห็นพี่น้องเห็น อยากอายไม่อยากอายกินนะครับกดดันครับกดดัน
น้องนี้ตำตรงกูมาเราก็เห็น
อากาศยามแรงๆครับหลังเวที
เธอ ทำไมเพื่อนก็เห็นก็
พี่น้อง
แกะเดือนพะนะจำได้ข้าใจสิ
เพลงหยัง
ผู้เหมือนมือ
ลมบ่อยๆ เอ้า
โอ้เสียบีมาแล้ว
เอ้า ตาลีบันมาเลยอีก
ข้าวอาบเส้นคน
เฮ้ยทำส่งอาบน้ำคือเลยถอดเสบี้
ชื่อ
ทำส่งอาบน้ำคือเลยถอดสนอก
โอ้ยหอหีหอต้ามาขนาดนี้
เนี่ยมาจะใส่ครับผม
เอาลูกชายเจ้าไปใส่
ลูกชายยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
อยู่ใส่
นอนบ่
อันนั้นเขาอยู่ช่วยราชการเขาอยู่
เพื่อราชการโอ้เศร้าเงาะอะนะ
ราช โอ้
อันมาไล่
เออ
ได้ซอยราชการแท้
อันนั้น ผู้สังกะละมังจักบาทเลย
ช่วยราชการอยู่
ซุ่มดามาซุ่มดิ
เฮ็ดอีหยัง
ที่ว่าการอำเภออยู่
บู
บูย
ไปไหนคะตัวต้นข้าว
ขออนุญาต
ตอนอุ้ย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 
คูเปอร์
ไม่เป็นไรครับให้เล่นด้วยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเก๋าว่ะ
เกา
เอาขนมหลอดเล็กหน่อย
ไม่ผมเนี่ยบ่เดี๋ยวผมเนี่ย
ฮะ
ป๊า
เป็นเล็กหน่อยตีนี่
ด
ครับนิดหน่อยนิดนี่
ไม่แม่นคือหลอกสุดแท้
ขอบคุณครับเลยขอบคุณซีครับแค่เลยตะกี้หมู
มีอาหารตามสั่งกันบ่
ตะกี้หมูหมูผมมันเอามาขายในโรงเรียน
นี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเซบี้นะครับใจดีมาก
เนี่ย
มันสั่งมาขายอยู่โรงเรียนเนี่ยอันละห้า
เลยครับ
ขนมเนี่ย
บาทแม่
เซบี้วันนี้เป็นคนดีมากเลยครับ
อุ้ยแล้วมือหลังมืออื่นล่ะ
ดีดีทุกมื้อ
สิได้เป็นนางเอก MV แล้วเด้อพ่อ
นี่ไง
สัมภาษณ์
เดี๋ยวคุณยายจะตี
นี่ไง
เป็นยาตีนะครับ
ไปดูหมาไปไปดูหมา
เพลงเขา
นุ่นดูน้อง
ได้แค่ สองล้านหนึ่ง
เอาล่ะได้เป็ดมาแล้วเด้
ไอ้ฮันดี้
ครับผม
บักเงาะว่าไงว่ามันนอนมันนอนเบิ่งเอฟวีนะ
พ่อหนูไม่อิ่มอะ
มันว่าโอ้ยเบิดมาดพระเอกเลย
อืม
บัดมาเล่นเอฟวีก็ยังเถ่าเนี่ยบัดอยู่ใน
อุ้ย
บัดอยู่ในเวทีก็ยังรอแถวว่าแต่เบิดเลย
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์แล้ว
เบิดเลย
บอกว่าว่าให้ผมหน่อย
แมน
เออ
ลืมคิดว่าว่าไม่ลูกไม่
ต้องเคลียร์แล้ว
เบิดเลย
เต้า
เบิดอีหลี
ต้องเคลียร์แล้วไอ้
เยอะอะไรของเรื่องขนาด
หนูอยากกินเป็นบางครั้ง อันนี้มากคักเลยปลาแดก
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับอืมคุณนะข้างกับไฟไว้ที่ห้อง
ดมกลิ่นท้องของความมาหลงไม่อีก
ไอ้แบมว่าอุ่มผู้เปิดคือเห็นเห่า
นะ
ติดมาน้ำแม่ตุนไปยังจังเอาเฮาไปใช่
หมามันได้มีเห่าเดี๋ยวมันมีเห็บ
เออ
มันมีเห็บมันเป็นน้ำยาหาออกซุมื้อ
แต่ว่าเฮานั่นติดมาน้ำแม่
อุ้ยอยากกินข้าว
เอา
เฮาก็ไปสั่งกีฬาจะมากินน้ำข้นจังไหนคนหนึ่งโอ้ย
อ๋อมีในกระกินตะกี้เท่านั้นเหรอ
ไปกินเขาวก็ยืนจมเสืออยู่ยืดไหลาย
น้ำข้าวครับ
สร้างใส
นั่นแหละน้ำพ่นนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
ตั้งใจเพิ่นแม่นพี่น้อง น้อง น้องตอดกินข้าวสารเหมือนไก่ได้ครับ
น้องตา
สั่งหยังล่ะสั่งที่ล่ะ สั่งไว้เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดให้
หนูสั่งคือพี่
อย่ามาหาสั่งคือกัน
เอ้ากะสิมีเงินได้อยากของนั่นติ
เออ
อ๋อบ่บ่เพิ่น
เออ
เออ
เพิ่นให้แต่ละคนนี่กินคนละเมนู ทุกคนเขาจะบ่สั่งคือกันแต่คนนี่อยู่นี่
หมู่เขาก็มีเงินมีทองคือกัน
พอการกัน บุย
มันบ่ได้เกี่ยว
ตามนั้นจะปากก่อนไอ้
เป็นลิขสิทธิ์ มันติดลิขสิทธิ์
เออ รักกินห้วยเดี๋ยวมัน
บักแตงอีหยังคือแสบแต่เนาะ
แตงกวา
บักแตงลากนี่แหละ
แตงกวาวังเว้นน่ะว่าว่าก่อนไปอยู่ไสนี่ตอนหอนๆ
นอนอยู่อั่นเทศบาล
อ๋อก็เทศบาลเหมือนกันตัว
ลาเป็นลาเป็นอัน อันลาเป็นโรคอัน
อัลไซเมอร์
ริดสีดวง
โอ้อร่อยไหมลูก
แต่ที่นี่ ลาเจ็บท้อง
อร่อยไหม อร่อยไหมอืมเป็นแต่ขนม ลูกไม่ขาด อืมนั่งกินดีๆ นั่งกินดีๆ
อาบน้ำก่อน
ใครแกะให้น่ะลูกหืม
อาบน้ำก่อนเพราะว่าเห็นเลยครับว่าแอดมินมีแต่คนคุย
โอ้ล่ำไปหอดแอดมินแอดมินเหรอเดี๋ยวคุณยายจะตีคุณยายจะตีคุณยายจะตีเมื่อกี้หนู
มันแม่นความจริงบ่ครับ
หนูอย่าไปแย่งเขากินกุ้งนะลูก
ไปไปอยู่กับ ตัวตัวเล็กนะ
อย่าไปแย่งเขากิน
หนูจับไม่ได้นะ จับไม่ได้นะโอเคนะคุณยายจะตีหนูนะ เดี๋ยวจะเปี้ยมืออีก แล้วก็ร้องไห้นะลูกนะ โอเคไหม
พี่แมนมันมีแบบนี้
มาหมดเลย
มันมีเด็กค่ะ
เอาวางตรงนี้ก็ได้อะ
แต่ไม่ได้เป็นหมอลำ
วางตรงนี้โอเค
อยู่ค่ายเพลง
คุณรอเนาะขนาดยุเหล็กเหล็กซีเลยเลยซีหกครับ
เห็นแกพูดไหม คันเราโคตรแบบนี้แสดงมันเขาคุยกันนะ
ให้พี่กินเหรอหรือให้พี่แกะให้คะ
ยี่สิบสอง
ต้นหนูชื่อต้นข้าวใช่ไหมหนูชื่อต้นข้าวใช่ไหมคะ
ทีไล่ก็เปิดอีก
ใช่หรือเปล่า ทำไมสวยจังเลย
ผิวดีเนาะ
ตามว่ามันมีมตากแดด
ผิวดีป่ะครับมองหน้าว่ามัน
เอามิมมือ
มันลูกฝรั่งไหม
ๆใกล้แล้ว
คนญี่ปุ่นไหม
เนาะ
ใกล้แล้ว
เป็นยัง
ใกล้ที่มันคือสูแล้ว
เอา
ไม่
นี่ผู้ใดผิว
มันเป็นกฎของแรงดึงดูด
ผิว แอดมินผู้ใดผิวผิวผิวซ้ำผมเอาเงินกับโอกาสนะครับ
มันมีกฎของแรงดึงดูดไงเขาจะดึงดูดคนที่เหมือนกันมาอยู่ใกล้กัน
ว่าแม่นดอกจะไปหาว่าเจ้าเขาเจ้าสิเป็นคือเจ้าของ
บ่ล่ะค่ะมีความคือพอล่ะกับบ่เต็มไงโน่ซี่ตัวลอยเงาะเบียร์พอกับใจ
เอาพี่น้องเฮา
แต้มซี่ตัวลอย
สมมาพระควรแล้วครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวคือกัน.